โอ้โหเรามาถึงแล้วครับด้านหลังผมคือพระพุทธรูปหินลาวานี่เป็นจุดสับรางนะครับซึ่งมันไม่เหมาะกับผู้ชายดีๆที่รักแฟนคนเดียวอย่างผมเลยฮะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนื่องจากความสวยงามจะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่ได้อัญเชิญมาจากประเทศเนปาลศรีลังกาและอินเดียนะครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวไม่ซ้ำทางสัปดาห์นี้ผมโจอี้พามาเที่ยวใกล้ๆกรุงเทพขับรถมาไม่ถึง2ชั่วโมงที่นี่คือจังหวัดสระบุรีจังหวัดที่ขึ้นชื่อในเรื่องราวของประวัติศาสตร์และสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากผมจะพาให้ทุกคนมาเห็นครับว่าที่นี่เนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่กะหรี่ปั๊บที่ดีหรือว่านมโคที่ว่าดังธีมของเราวันนี้นะครับชื่อว่าเที่ยวกลางแจ้งแซงว่าเย็นที่สระบุรีคือต้องเล่าย้อนกลับไปก่อนว่าจังหวัดสระบุรีสมัยอยุธยาจะเป็นจุดรวมพลไพร่พลในยามศึกสงครามนอกจากนี้ชื่อที่มาที่ไปของสระบุรีนะครับเดิมทีเนี่ยจุดที่บริเวณตั้งเมืองเขาจะไปตั้งอยู่ที่บึงหนองงงซึ่งมันเป็นสระน้ำขนาดใหญ่เขาก็เลยเรียกเมืองนี้ว่าเมืองสระเมืองสระแล้วก็เติมคำว่าบุรีที่แปลว่าเมืองเข้ามาตอนท้ายกลายเป็นคำว่าสระบุรีในปัจจุบันมาเล่าให้ฟังดีกว่าว่าทั้งวันผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนบ้างที่แรกเลยที่นี่คืออุโมงค์รถไฟพระพุทธฉายนะครับจากนั้นเราจะไปที่พระพุทธรูปหินลาวาวัดถ้ำกระบอกนะครับสถานที่สุดท้ายนะครับผมจะพาไปที่วัดป่าสว่างบุญที่นี่จะไปดูพระมหาเจดีย์500 ยอดที่หาดูไม่ได้จากที่ไหนแล้วทั้งหมดทั้งมวลจะเป็นยังไงไปดูที่แรกของเรากันเลยด้านหลังผมจะเดินไปสักประมาณ800 เมตรเราอยู่ที่สถานีรถไฟบุใหญ่ในอำเภอเมืองของสระบุรีเดินไปดูใกล้ๆกันไป เล่าให้ทุกคนฟังนะครับว่าตรงนี้เนี่ยเรามาอยู่ที่สถานีบุใหญ่จริงๆแล้วอุโมงค์เขาพระพุทธฉายเราสามารถมาด้วยกัน2สถานีนะครับเพราะว่ามันจะมีอุโมงค์2ฝั่งด้วยกันจุดที่เรายืนอยู่เนี่ยเรียกว่าสถานีบุใหญ่อีกฝั่งหนึ่งจะเรียกว่าสถานีวิหารแดงคนมักจะแนะนำว่าถ้ามาเดินทางสะดวกมาที่สถานีบุใหญ่ดีกว่าหนึ่งที่เรามาเดินอยู่บนรางรถไฟได้โดยที่ไม่กลัวอันตรายเนี่ยเพราะว่าเราได้มีการเช็คกับนายสถานีแล้วนะครับว่ารถไฟเนี่ยมันวิ่งเวลาไหนเรารอให้รถไฟวิ่งผ่านไปให้เรียบร้อยแล้วเราก็ดูตารางว่าโอเคหลังจากนี้เนี่ยจะว่างอีกประมาณ3ชั่วโมงเราก็สามารถลงมาเดินเล่นถ่ายรูปได้ เราจะเดินไปที่อุโมงค์เนี่ยระยะทางมันจะประมาณสัก850 เมตรก็เกือบเกือบกิโลผมก็แนะนำทุกคนนะให้พกกระติกน้ำส่วนตัวเติมน้ำให้เรียบร้อยก็ดื่มน้ำได้ระหว่างที่เหนื่อยหรือว่าพกร่มด้วยก็ได้นะจะได้แบบบางคนอาจจะกลัวแดดแต่ผมบอกเลยว่าที่นี่เนี่ยแม้ว่าแดดจะแรงแต่ว่าลมเย็นสบายเดินไปก็ชิลๆแล้วก็อย่าลืมใส่แมสด้วยเพื่อป้องกันโรคโควิด -19 ล้างมือบ่อยๆผมว่าแค่นี้เนี่ยก็สามารถเที่ยวได้อย่างมีความสุขแล้วแหละ นี่เป็นจุดสับรางนะครับให้รถไฟคันนึงไปอีกทางนึงอีกคันนึงไปอีกทางนึงซึ่งมันไม่เหมาะกับผู้ชายดีๆที่รักแฟนคนเดียวอย่างผมเลยฮะแต่มันเหมาะกับโปรดิวเซอร์คนเจ้าชู้ที่ยืนอยู่ด้านหลังกล้องนะฮะผมว่าเราไปเที่ยวกันต่อดีกว่าไม่เหมาะกับเราเลยคนดีๆเนี่ยจุดสับราง ไปดีกว่า เอาละครับทุกคนเรามาถึงหน้าปากทางเข้าอุโมงค์พระพุทธฉายแล้วเล่าให้ฟังก่อนว่าเดิมทีเนี่ยอุโมงค์แห่งนี้จะมีเพียงแค่อุโมงค์เดียวนะครับก็คือด้านขวามือของผมที่เป็นกรอบสีชมพูนะครับจะเป็นอุโมงค์ที่1สร้างขึ้นเมื่อปี 2537 หรือย้อนกลับไปกว่า 28 ปีแล้วแต่เนื่องจากการจราจรที่มันอาจจะติดขัดที่ต้องรอคันหนึ่งสวนไปคันหนึ่งสวนมาทำให้การขนส่งล่าช้าก็เลยได้มีการสร้างอุโมงค์พระพุทธฉายแห่งที่2ขึ้นมาซึ่งอยู่ติดกันเลยสร้างขึ้นมาปี 2560 หรือ 5-6 ปีที่ผ่านมานะครับจะมีลักษณะโค้งเป็นรูปเกือกม้าแล้วเป็นปูนทะลุเข้าไปมีความยาวกว่า 1.2 กิโลนะครับที่ชื่อนี้เพราะว่าบนเขาเนี่ยจะมีวัดที่ชื่อว่าวัดพระพุทธฉายในอดีตเขาเล่าว่าจะมีปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์เป็นรอยที่เป็นรูปของพระพุทธเจ้าเขาก็เลยเรียกว่าเขาพระพุทธฉายในปัจจุบันซึ่งถ้าใครมาเที่ยวที่นี่ก็สามารถขับรถขึ้นเขาไปกราบไหว้พระได้เช่นเดียวกันเอาละเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปมาอวดทุกคนให้ได้ดูดีกว่าว่าสวยขนาดไหนไปกัน ผมซ้อมเล่นหนังอยู่ฮะเหมือนหนังผี Train to Busan ไหมตอนที่วิ่งออกมานี่ก็คือเรามาถึงภายในอุโมงค์พระพุทธฉายแล้วแต่ว่าเราอยู่ในอุโมงค์แห่งใหม่ก็คืออุโมงค์ที่2นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีกว้างคูณยาวประมาณ5คูณ7นะครับซึ่งก็จะสูงมากแล้วพอเดินเข้ามาเชื่อป่ะครับว่า เฮ้ยมันลมเย็นมากเลยอะแล้วลมมันก็ พุ่งออกมาจากอีกฝั่งหนึ่งของภูเขานะครับและเสียงก้องมากคือถ้าเด็กๆเดินมาเล่นก็จะมีเรื่องอย่างนี้ครับ มันก็จะดังแบบนี้แหละฮะแม่แต่ว่าผมแนะนำนะว่าใครที่มาอย่าเดินทะลุไปจนสุดทางนะครับเพราะว่าข้างในเนี่ยยิ่งเดินเข้าไปมันจะยิ่งมืดและจะยิ่งลึกและอย่างที่บอกไปว่ามันยาวถึง 1.2 กิโลมันไกลมากเผื่อเป็นอะไรเกิดขึ้นไม่รับประกันความปลอดภัยผมว่าอยู่ประมาณต้นปากอุโมงค์เนี่ยกำลังพอดีแล้วก็ได้รูปสวยๆก็กลับบ้านกันได้ละครับ หลังจากนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูประติมากรรมที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแน่นอนเพราะที่นี่เนี่ยจะเป็นพระพุทธรูปหินลาวาแห่งวัดถ้ำกระบอกนะครับผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยได้ยินวัดถ้ำกระบอกที่เป็นที่บำบัดยาเสพติดแต่นอกเหนือจากนี้เนี่ยเขายังมีสถานที่ท่องเที่ยวรวมถึงพระพุทธรูปที่สวยงามอีกด้วยแต่จะสวยขนาดไหนตามโจอี้ไปเลยไป นอกจากจะโด่งดังเรื่องของการบำบัดยาเสพติดยังมีสถานที่ท่องเที่ยวนะครับเพราะว่าเขาได้มีการนำแร่แล้วก็หินมาหลอมละลายแล้วหล่อขึ้นมาเป็นรูปพระพุทธรูปที่สูงกว่า 20 เมตร
มีเพื่อนๆหลายคนนะครับสอบถามเข้ามาครับว่าใช้ช่องทาง mFlow แล้วจะขอรับใบเสร็จค่าผ่านทางจะต้องทำอย่างไร วันนี้ผมมีคำตอบครับสำหรับสมาชิกโหลดใบเสร็จได้จากเว็บไซต์นะครับหรือว่า mobile application ได้เลยครับหากไม่ได้เป็นสมาชิกทำได้ง่ายๆครับเพียงแค่ติดต่อเจ้าหน้าที่ call center 1586 กด 1 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง หรือยื่นความประสงค์นะครับผ่านทางอีเมล mflow@doh.go.th ครับโดยระบบนะครับจะดำเนินการออกใบเสร็จให้ภายใน 5-7 วันทำการ โดยผู้ใช้ทางนะครับจะต้องแจ้งรายละเอียดต่างๆ อย่างเช่น ชื่อที่อยู่ที่ต้องการออกใบเสร็จรับเงิน เบอร์โทรศัพท์สำหรับติดต่อ หมายเลขทะเบียนรถ รวมไปถึงรายละเอียดการผ่านทางนะครับ ยอดเงินที่ชำระ และรูปหลักฐานการชำระเงิน อ๋อ แล้วก็อย่าลืมแจ้งอีเมลที่จะให้ทำการจัดส่งใบเสร็จด้วยนะครับ ส่วนกรณีที่ผู้ใช้ทางต้องการใบเสร็จไปเบิกจ่าย ผมแนะนำนะครับให้สมัครสมาชิกผ่านทางเว็บไซต์ หรือ mobile application เพื่อความสะดวกในการโหลดใบเสร็จ และทันต่อการใช้งานครับ แต่ถ้าผู้ใช้ทางท่านใดนะครับมีปัญหาการใช้งาน mFlow หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ตอนนี้ครับเราก็มีการขยายช่องทางการติดต่อ เพื่อให้บริการอย่างทั่วถึงแล้วนะครับ นอกจากสายด่วน call center 1586 กด 1 ตลอด 24 ชั่วโมงแล้ว เรายังมีเจ้าหน้าที่นะครับที่คอยอำนวยความสะดวกอีก 3 ช่องทางครับ ทั้ง Line Official Account อีเมล และก็จุดบริการ mFlow 4 จุดตามที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยครับ สะดวกง่ายชีวิตก็มีความสุขได้มากขึ้น เพิ่มเวลาความสุขของการเดินทางด้วย mFlow
บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด
ใหม่โออิชิฮันนี่เลมอนน้ำตาล 0% สิ่งดีๆเพื่อตัวคุณ ยิ่งไปยิ่งให้ยิ่งสุขใจกว่าที่เคยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ
และแล้วเราก็เดินทางมาถึงสถานที่ที่ 2 แล้วนะครับ จากสถานที่แรกนั่งรถมาประมาณสักครึ่งชั่วโมงจะมาถึงอำเภอพระพุทธบาท ยังคงอยู่ในจังหวัดสระบุรี ที่นี่คือวัดถ้ำกระบอกที่สงบมากๆเลยครับ ด้านหลังของผมเนี่ยคือทางเดินขึ้นบันไดไปสู่ถ้ำกระบอกนะครับ เดิมทีเนี่ยก่อตั้งขึ้นในปี 2500 นะครับ หรือว่าย้อนกลับไปเมื่อ 65 ปีที่แล้ว และในปี 2513 นะครับ ก็ได้ก่อตั้งการที่มีการบำบัดยาเสพติด เราจะได้เห็นว่ามีภาพยนตร์หรือละครเรื่องน้ำพุที่เราเคยดูในตอนเด็กๆนะครับ ที่ว่าน้ำพุมาเลิกยาแม่ส่งมาที่วัดถ้ำกระบอก ตั้งแต่ปีนั้นจนถึงปีนี้นะครับ 2513 จนถึงปัจจุบันมีผู้เลิกยาสำเร็จไปแล้วกว่า 100,000 คน แล้วในปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีการรับคนเข้ามาบำบัด โดยไม่มีการคิดค่าใช้จ่ายสักบาทเดียว แต่ทุกคนจะได้รับโอกาสในการบำบัดเพียงแค่ 1 ครั้งในชีวิต ถ้าจะมีครั้งที่ 2 ทางวัดก็ไม่รับอีกแล้ว เพราะถือว่าไม่สามารถเลิกได้ แต่หลายคนยังไม่ทราบครับว่าวัดแห่งนี้นอกจากจะโด่งดังเรื่องของการบำบัดยาเสพติด ยังมีสถานที่ที่กลายมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ เพราะว่าเขาได้มีการนำแร่แล้วก็หินมาหลอมละลาย จนกลายเป็นลาวา แล้วหล่อขึ้นมาเป็นรูปพระพุทธรูปที่สูงกว่า 20 เมตร แต่ตอนนี้เนี่ยไหนๆเราก็มาถึงปากทางขึ้นถ้ำกระบอกแล้ว เดี๋ยวผมจะพาเดินขึ้นไปถึงจุดเริ่มต้นของสถานที่ปฏิบัติธรรมและวัดถ้ำกระบอกแห่งนี้กันก่อน ไปกันเลยครับ เดินขึ้นมาตรงนี้เนี่ยจะเป็นหน้าถ้ำแล้วนะครับ ซึ่งโหบอกเลยว่าตรงนี้เงียบสงบมากๆ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกันหลวงพี่บอกว่าเข้าไปข้างในอ่ะระวังขี้ค้างคาวด้วยนะ ข้างในมีค้างคาวจริงๆ คือธรรมชาติมากๆ ไปเข้าไปดูกัน เดิมทีตรงนี้จะเป็นสถานที่ที่หลวงพ่อใหญ่นะครับแล้วก็หลวงพ่อเจริญปานจันทร์หลวงพ่อจำรูญปานจันทร์เนี่ยก็จะมาเจอสถานที่แห่งนี้นะครับแล้วก็นั่งวิปัสสนากรรมฐานตรงบริเวณนี้ในสมัยก่อนจุดเริ่มต้นของวัดเนี่ยก็คือเริ่มจากตรงนี้เนี่ยแหละครับก่อนที่จะขยายและเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกถึงปัจจุบันครับ โอ้โหเรามาถึงแล้วครับด้านหลังผมคือพระพุทธรูปหินลาวามี2องค์ยืนอยู่ด้านหน้าเป็นพระพุทธรูปนวลจันทร์และพระพุทธรูปนวลพันธ์ที่ยืนสูงกว่า 20 เมตรและเป็นหินลาวาที่นำหินต่างๆและธาตุต่างๆมาหลอมละลายด้วยความร้อนสูงและหล่อขึ้นรูปเป็นพระที่ผมเชื่อว่าไม่เคยมีใครเห็นแบบนี้มาก่อนด้านหลังขององค์พระก็จะมีภูเขาหินปูนซึ่งถือว่าเป็น background ที่สวยงามและมีท้องฟ้าที่สวยสดใสเดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปข้างบนจะสวยและยิ่งใหญ่ขนาดไหนตามมาเลยไปลุย ยิ่งขึ้นมาดูใกล้มากขึ้นเท่าไหร่ก็ยิ่งรู้สึกถึงความยิ่งใหญ่นะครับที่นี่เนี่ยเป็นที่เดียวในประเทศไทยนะครับที่มีพระพุทธรูปหินลาวาสีดำที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้โดยรอบๆเนี่ยตรงองค์พระประธานลองสังเกตนะครับจะมีตัวหนังสือที่เขียนอยู่เป็นบทสวดมนต์บาลีทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปเดินเล่นดูกันว่าจะได้เห็นอะไรข้างในกันบ้างปะ ข้างหลังจะมีธรรมจักรเบลเลอร์ใช้คำว่าเบลเลอร์เพราะใหญ่โตจริงๆครับแล้วก็จะมีองค์พระหลายแบบหลายปางนะครับประดิษฐานอยู่ที่นี่ซึ่งผมเชื่อว่าไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแล้วก็สวยงามยิ่งใหญ่มากๆเลย โดยรอบนะครับก็จะมีพระพุทธรูปที่เป็นบริวารเล็กๆเนี่ยล้อมรอบองค์พระประธานเนี่ยมากถึง 25 องค์ด้วยกันนะครับท่าของปางที่นั่งอยู่เนี่ยจะเป็นปางเดียวกันแต่ว่าใบหน้าถ้าลองสังเกตจะหน้าไม่เหมือนกันเลยนะครับผมเชื่อว่านี่น่าจะเป็นปริศนาธรรมที่วัดแห่งนี้เขากำลังต้องการจะสื่ออะไรบางอย่างให้กับพวกเราพุทธศาสนิกชนนะครับ ที่นี่นะครับวัดถ้ำกระบอกผมแนะนำว่าอยากให้ลองมาสักครั้งนะพาคุณพ่อคุณแม่มาเดินเล่นถ่ายรูปพาลูกหลานมาได้นอกจากจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้ได้ถ่ายรูปสวยกันแล้วก็ยังเป็นปริศนาธรรมที่เราสามารถเข้ามาเรียนรู้พระพุทธศาสนา และก็เป็นสถานที่ที่สงบร่มรื่น ร่มเย็นแม้ว่าผมจะยืนกลางแจ้งก็ตาม แต่ก็จะทำให้จิตใจของเราเนี่ยสงบตามลองนั่งวิปัสสนากรรมฐานนั่งสมาธิ หรือจะช่วยสนับสนุนวัดก็ได้ เพราะอย่างที่บอกไปว่าวัดแห่งนี้เนี่ยยังเปิดบำบัดนะครับผู้ที่ติดยาเสพติดโดยไม่ได้มีการคิดค่าใช้จ่ายสักบาทเดียว ใครก็ตามไม่ว่าจะทุกศาสนา ทุกเพศทุกวัยสามารถเข้าร่วมรับการบำบัดได้ฟรีนะครับแนะนำว่ามาสระบุรีต้องมาที่วัดถ้ำกระบอก หลังจากนี้ผมจะพาทุกคนไปลุยกันต่อครับ ไปที่วัดป่าสว่างบุญจะเป็นวัดที่มีพระมหาเจดีย์มากถึง 500 องค์ด้วยกัน แต่ 500 องค์ที่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ขนาดไหน และจะมีหน้าตาและความยิ่งใหญ่ที่แตกต่างจากพระพุทธรูปหินลาวาที่ยืนอยู่ตรงนี้ขนาดไหน เดี๋ยวเราลองไปดูกันไปะ ลุยกันต่อ
King Power Click and Collect ช็อป Duty Free ออนไลน์ รับของได้ที่สนามบิน Powering the future Empowering the people Luxury Reimagine นิยามบทใหม่ของความหรูเหนือระดับ AIS 5G ครอบคลุมที่สุดเร็วที่สุดทั่วไทยจาก AIS ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ
และแล้วครับผมก็พาทุกท่านเดินทางมาถึงสถานที่สุดท้ายเป็น location ที่ 3 ในวันนี้นะครับ ที่นี่คือวัดป่าสว่างบุญ ตั้งอยู่ที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีเช่นเดียวกันนะครับ ด้านหลังผมคือไฮไลท์ที่วันนี้ตั้งใจจะพาทุกคนมาเที่ยวกลางแจ้งเลยนะครับ นี่ก็คือพระมหาเจดีย์500 ยอด ซึ่งมีเส้นผ่าศูนย์กลางกว่า 50 เมตรด้วยกันนะครับ วัดแห่งนี้เนี่ยสร้างขึ้นเมื่อปี 2528 โดยหลวงพ่อสมชายปุญญมโนนะครับ ตั้งใจจะสร้างเจดีย์แห่งนี้ให้เป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชน แล้วก็สามารถเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนื่องจากความสวยงาม มีทั้งหมด 9 ชั้นด้วยกันนะครับ เป็นเจดีย์เล็ก ๆ ซึ่งถือว่าเป็นบริวารเจดีย์ด้านในเนี่ยจะมีองค์เจดีย์ประธานนะครับอยู่ข้างในเลย จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่ได้อัญเชิญมาจากประเทศเนปาลศรีลังกาและอินเดียนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ เดินเข้าไปข้างในไปกราบไหว้องค์ประธานของพระเจดีย์แห่งนี้ ว่าจะสวยงามขนาดไหนเดินขึ้นไปข้างบนกันได้ด้วย ซึ่งจะมีทางเดินทั้งหมด 4 ทางด้วยกันสามารถเข้าได้ทั้ง 4 มุมเลย เดี๋ยวเดินเข้าไปดูกันว่าข้างในจะมีอะไรให้เราว้าวกันอีกบ้างไปกัน เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดูกันจะมีเจดีย์ทั้งหมด 9 ชั้น ด้วยกำลังของสาธุชนที่มีจิตศรัทธานะครับรวบรวมเงินกันแล้วก็มาช่วยเหลือกันจนสามารถสร้างพระมหาเจดีย์500 ยอดนี้ขึ้นมาสำเร็จเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าในแต่ละชั้นเนี่ยมันมีความแตกต่างหรือมีจุดเด่นอะไรที่สวยงามอีกบ้างไปขึ้นมาข้างบนกัน ตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนของพระประธานเจดีย์นะครับซึ่งอย่างที่ผมเล่าให้ฟังไปครับว่า ภายในจะมีการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่ได้อัญเชิญมาจากศรีลังกานะครับอินเดียแล้วก็ประเทศเนปาล3ประเทศนี้ด้วยกันองค์พระประธานเจดีย์เนี่ยจะมีความแตกต่างจากเจดีย์ที่อยู่รอบๆที่เป็นบริวารเจดีย์นะครับลองสังเกตการตกแต่งของเขาจะมีใช้ทับทิมแล้วก็มีเป็นกระจกตกแต่งโดยรอบไม่ว่าจะเป็นด้านบนเพดานหรือว่ารอบด้านข้างสวยงามมากๆ ด้านนอกเนี่ยแม้ว่าจะมีแสงแดดเนี่ยแผดเผาร้อนมากแค่ไหนก็ตามอย่างชื่อธีมเราที่เราจะไปเที่ยวกลางแจ้งเนาะแต่พอเข้ามาตรงองค์พระประธานเจดีย์ของที่นี่เนี่ยกลับร่มรื่นแล้วก็เงียบสงบมากๆอย่างที่บอกว่าที่นี่วัดป่าสว่างบุญนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ปฏิบัติธรรมที่โด่งดังเช่นเดียวกันผมลองนั่งอยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งสวดมนต์ไหว้พระมองขึ้นไปบนองค์พระประธานเนี่ยจะเห็นว่ามีรูปภาพนะครับที่เป็นประติมากรรมที่นี่เป็นรูปองค์เจดีย์ที่โด่งดังลองเดินเล่นดูกันได้โอ้โหวิจิตรมาก มาถึงแล้วครับเดินขึ้นมาสักประมาณ50 เมตรนะเราจะมาอยู่ตรงเหมือนเป็นโดมนะครับซึ่งเป็นที่รวบรวมพระมงคลที่ภายในวัดก็สามารถเข้ามากราบไหว้ได้อย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่าพระพุทธรูปปางปรินิพพานนะครับหรือพระนอนที่แกะสลักจากหินชิ้นเดียวที่ยาวและใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอยู่ด้านหลังของผมเลยนี่ยาวถึง 10.59 เมตรแต่ไฮไลท์เนี่ยยังไม่จบเพียงเท่านี้นะเพราะว่าพอผมขึ้นมาดูตรงนี้เห็นว่ามีพระนอนอีกหนึ่งจุดที่เขากำลังก่อสร้างอยู่และอยู่ด้านหลังพระพุทธรูปปางปรินิพพานที่ผมพามาดูนี่ ด้านหลังผมเลยความยาว209 เมตรเดี๋ยวเราจะพาเดินออกไปดูข้างนอกกันต่อ ด้านหลังของผมคือพระนอนนะครับพระพุทธศรีไสยญาติที่มีความยาวมากถึง209 เมตรและตอนนี้เนี่ยก็กำลังก่อสร้างอยู่ด้วยแต่ว่ายังสร้างไม่เสร็จแต่ถ้าสร้างเสร็จเมื่อไหร่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นพระนอนกลางแจ้งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้ครับใครที่ยังไม่เคยมาจังหวัดสระบุรีอำเภอแก่งคอยลองมาที่วัดป่าสว่างบุญแห่งนี้นะครับวันนี้มานั่งทบทวนดีกว่าว่าทั้งวันผมโจอี้และเที่ยวไม่ซ้ำทางพามาเที่ยวในธีมเที่ยวกลางแจ้งแซงว่าเย็นที่สระบุรีมีที่ไหนบ้าง เริ่มต้นที่แรกเราไปดูทางรถไฟที่เป็นอุโมงค์ลอดเขาพระพุทธฉาย ก็ไปเดินเล่นถ่ายรูปรับรองว่าได้รูปชิคๆสวยๆ สามารถเช็คอินลงไปอวดเพื่อนใน Facebook และก็ใกล้กรุงเทพแล้วก็สถานที่ต่อมา ผมพาไปดูพระพุทธรูปหินลาวา วัดถ้ำกระบอก ไปเดินเล่นก็ได้ความว้าวอย่างแน่นอน และเราก็มาถึงสถานที่ที่ 3 นะครับ นั่นก็คือวัดป่าสว่างบุญ ผมพาไปดูพระมหาเจดีย์500 ยอด ที่นี่เนี่ยด้านในองค์พระประธานเจดีย์จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่ได้มีการอัญเชิญมาจากประเทศศรีลังกา เนปาลและอินเดียนะครับ อยากรู้แล้วใช่ไหมว่า 3 สถานที่เราใช้ค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่ขึ้นมาเลย นี่คือ 3 สถานที่นะครับที่เราพาไปค่าใช้จ่ายแต่ละอย่างเนี่ยก็ถือว่าโอ้โหราคาน่ารักแล้วก็ใกล้กรุงเทพขับรถแป๊บเดียว แต่ถ้าอยากติดตามรายการของเราทำยังไงครับปุ้มขึ้นมาแล้วนี่คือ QR code ครับหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาสแกนเลยครับ จะเด้งไปที่แฟนเพจ Facebook เที่ยวไม่ซ้ำทางหากสแกนไม่ทันก็ search ใน Facebook ว่าเที่ยวไม่ซ้ำทางฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ที่ผมตั้งใจจะพาทุกคนไปเที่ยว เพราะเที่ยวทั้งทีอยากให้เที่ยวไม่ซ้ำทางนะครับแล้วก็การท่องเที่ยวของเราเนี่ยยิ่งไปยิ่งให้ยิ่งสุขใจกว่าที่เคยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ในสัปดาห์หน้าผมโจอี้และเที่ยวไม่ซ้ำทางจะพาไปเที่ยวไปลุยที่ไหนห้ามพลาดนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ไปแล้วครับ
ขอขอบคุณ บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด King Power เข้าใจนักเดินทาง บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน กัฟ
Amarin Tiwi.